สวัสดีครับวันนี้ M.98TV จะมานำเสนอการเปลี่ยนมอเตอร์พัดลมนะครับพัดลมรุ่นนี้เป็นพัดลมsharpนะครับ 2016 นะครับนี้ 2023 ก็หลายปีแล้วก่อนอื่นเราก็เปิดฝาหน้าออกนะครับจากนั้นก็หมุนเอาใบพัดออกครับผม ขั้นตอนนี้ยังไม่มีการไขน็อตนะครับจากนั้นก็หมุนเอาฝาหลังออกนะครับ ปึ๊บหมุนออกเสร็จแล้วเราก็ทำการเปิดฝาครอบนะครับก่อนที่เปิดฝาครอบก็ดึงเอาตัวที่สำหรับให้พัดลมส่ายออกได้ครับมันไม่มีไขควงดึงออกได้เลยจากนั้นก็เอาไขควงมาไขเอาฝาครอบมอเตอร์ออกนะครับ ปึ๊บดึงออกมาเราก็จะเห็นมอเตอร์แล้วนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเราก็จะต้องไขเอาฝาไอตัวที่มันสำหรับยึดฝาหน้าและฝาหลังออกนะครับ ก็ไขน็อต4ตัวนะครับ เราก็ไขออกมานะครับ เพื่อที่เราจะได้เปลี่ยนมอเตอร์ใหม่กัน นี่ก็จะมี โลหะสำหรับประคองน็อตนะครับก็เอาออกไปด้วย จากนั้นเราก็หนึ่งครับสายของสวิตช์ของพัดลมตัวนี้นะผมได้ตัดออกจากมอเตอร์ลูกเก่าออกนะครับ ที่ต้องเปลี่ยนมอเตอร์เพราะว่าผม modify จนมันไหม้นะพังนะครับก็เลยซื้อมอเตอร์มาเปลี่ยนก่อนอื่นเราก็ไขน็อตของตัวหันพัดลมนะครับมันจะทำให้พัดลมส่ายไปส่ายมาก็ดึงน็อตออกแล้วก็ดึงมอเตอร์ออกได้เลย นี่ครับไซส์ก็ประมาณนี้เรามาแกะของใหม่กันเลย มอเตอร์นี้ก็เป็นมอเตอร์ ของพัดลม16นิ้วทั่วๆไปนะครับ ก็ซื้อมาแถม capacitor ด้วยนะครับราคา250รวมส่งก็314บาทสั่งใน Lazada นะครับของ KSP นะครับของ KSP ก็สภาพก็ เหมาะตามราคาเขาแหละครับ ก็มาเทียบกับอันเก่าดูนะครับก็ไซส์ก็เท่าๆกันเลยนะครับเพราะว่าเป็นไซส์16นิ้วนะครับ ของเดิมของใหม่ดูของใหม่จะดูเหมือนเป็นพัดลมอุตสาหกรรมมากเลยนะครับดูเป็นโลหะนะครับของเก่าจะมีชิ้นส่วนของพลาสติกนะครับด้านหลัง เรามาดูของใหม่กันเลยนี่ครับ capacitor ที่เขาติดมาให้ ก็ดีครับเราก็ไม่ต้องไปหาซื้อแยกแต่เขาไม่ได้แถมคอพัดลมนะครับเราก็ต้องเอาคอพัดลมจากพัดลมเก่านะครับจากมอเตอร์เก่าก็หมุนออกเลยครับ แล้วก็เอามาใส่กับมอเตอร์ลูกใหม่ที่สั่งซื้อจาก Lazada นะครับ ก็หมุนเข้าพอดีเลยครับเขาผลิตมามาตรฐานนะครับ เพื่อความแน่นหนาเราก็เอาคีมมาหนีบแล้วก็หมุนให้แน่นๆได้นะครับ คอจะได้ไม่หลุดตอนหมุนนะครับคีมหมุนปึ๊บปึ๊บ จากนั้นนะครับเราก็ดูนะครับนี่ก็คือสายของมอเตอร์นะครับสายไฟสีมันก็ใกล้เคียงกับสายสวิตช์พัดลมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาใส่สายกันเลย ก่อนอื่นเลยเราก็เอามอเตอร์นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ สวมลงไปเลยครับ คอพัดลมมันจะมีช่องอยู่นะครับเสร็จแล้วก็จะมีแกนสำหรับ พัดลมหันซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวเราจะเอาแกนนี้ยึดเข้ากับตัวมอเตอร์ เป็นจะงอยตรงนี้นะครับก็ยึดเข้าไปเลยครับ ฟึบ พอดีเลยนะครับ เราก็ต้องสั่งมอเตอร์ให้มันขนาดเดียวกับลูกเดิมนะครับ จากนั้นเราก็เอาไขน็อตเข้าไปครับ เพื่อยึดไม่ให้คอพัดลมหลุดนะครับ จากนั้นก็เอาน็อตไขเข้าไปตรงคอพัดลมเพื่อความแน่นอีกทีหนึ่งครับ เพื่อไม่ให้มอเตอร์หลุดออกจากตัวพัดลมนะครับ เมื่อไขเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็ จะทำการเทียบสีแล้วก็ต่อเลยนะครับ นี่แหละครับ นี่คือปฐมบทของการมอเตอร์ไหม้นะครับ ผมไม่ได้ดูนะครับว่าสายของสวิตช์สายไหนเป็นสายไหน คือดูสีเอาเลยครับ ด้วยความมั่นใจของผมนะครับ เดี๋ยวเรามันกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ตอนที่ก่อนผมจะต่อสายนะ ผมก็เอานี่ครับ เขาเรียกว่า ท่อหดนะครับ ใส่เข้าไปในสายไฟ อันนี้จะเป็นตัวช่วยทำให้เราปิดบังลวดทองแดงเวลาเราเชื่อมต่อสายไฟนะครับ นี่ครับ สายสีขาวผมก็ต่อกับสายสีขาวเนี่ยนะครับ ก็หมุนๆเข้าไปครับ แล้วก็สายสีใกล้เคียงกันผมก็เอาใส่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลกันนะครับ งานนี้แบบ ตื่นเต้นดีครับ ด้วยความมั่นใจโดยที่ไม่ดูคู่มือโดยที่ไม่ได้ดูอะไรของพัดลมมาก่อนนะครับ ดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมก็ใส่ครับ สีเหลืองต่อสีเหลืองนะครับ สีแดงต่อสีแดงครับ ต่อไปมันจะเป็นสายสุดท้ายนะครับ สีเทาผมต่อกับสีดำนะครับ ปกติแล้วพัดลมหลายๆรุ่นควรจะเปิดดูก่อนนะครับ ว่าสวิตช์ไหน มันต่อจากสีอะไรเป็นสีอะไรนะครับ ผมไม่ได้ดูเลยนะครับ ก็ต่อตามความรู้สึกครับ เมื่อต่อเสร็จแล้วผมก็ดึงนี่ครับ ท่อร้อนแล้วก็เปิดปุ๊บอ้าวหมุนแป๊บเดียวครับ เกิดการดับนะครับ นี่ครับ ผมก็อ้าวเฮ้ยผมต่ออะไรผิดวะ ผมก็เลยค่อยๆจับสายแล้วก็ลองเปิดเปิดปิดปิดดูใหม่นะครับ พัดลมก็ไม่หมุนครับ ก็เลยจำได้ว่าพัดลมตัวนี้เคยได้ไขข้างล่างดูทีหนึ่งนะครับ แต่ไม่ได้ดูโลโก้ที่ติดอยู่ตรงฝาข้างหลังนะครับ เนี่ยโลโก้เนี้ยผมไม่ได้ดูเลย ผมก็ถอดน็อตนะครับ ผมจำได้ว่ามีฟิวส์นะครับ เนี่ยฟิวส์ตัวนี้แล้วปรากฏว่าฟิวส์มันขาดนะผมก็เลยไปซื้อฟิวส์มาครับ ตัวละ5บาทนะครับ ซื้อมา4ตัวกันเหนียวไว้ครับ ก็มีไส้ฟิวส์นะปกติเลย เวลาผมซื้อฟิวส์ผมก็จะดูนะครับ ตรงที่มันอยู่ข้างๆนะครับ230 โวลต์นะครับ ก็เป็นฟิวส์ที่เอาไปให้ร้านเขาดูครับว่าเอาไซส์นี้เขาก็จัดมาให้ครับ ผมก็ใส่ฟิวส์นะครับปุ๊บ เสร็จแล้วก็เสียบปลั๊กแล้วก็ทำการเปิดนะครับ เรามาดูกัน นี่ผมก็กดสวิตช์เบอร์1นะครับ ปุ๊บ หมุนนะครับ สายด้วยครับ ตามควันออกครับผู้ชมท่านผู้ชมดูดีๆครับควันออกฉุยเลยครับกลิ่นไหม้มาเลยครับผมรีบถอดปลั๊กแล้วก็มาดูครับข้างล่าง นี่ครับผลปรากฏว่าผมต่อสายผิดนะครับ สายสีดำผมดันไปต่อกับสายสีเทาของ มอเตอร์นะครับ ซึ่งปกติสายไฟมันไม่ใช่นะครับ แล้วมอเตอร์ที่ผมซื้อมาสีมันก็ดันไม่ตรงกับรุ่นที่แปะไว้หน้าฉลาก ผมก็มาดูเทียบรุ่นกับฮาตาริสรุปว่าสายตรงกันนะครับ ขาวเทาแดงเหลืองนะครับของมอเตอร์ ซึ่งสายสีดำของผมของสวิตช์จะต้องต่อกับสายสีขาวของมอเตอร์นะครับ ถึงจะเป็น ต่อไฟอะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ผมจับคู่มันแล้วดูจากสติกเกอร์ที่ติดอยู่ใต้เครื่องนะครับ เริ่มเลยครับ สายไฟของมอเตอร์นะครับ สายสีขาวนะครับ ต่อกับสวิตช์สีดำของตัวพัดลมนะครับ ก่อนที่จะต่อสายผมก็ไม่ลืมที่จะใส่ ท่อหดนะครับจากนั้น เบอร์หนึ่งนะครับ พัดลมเบอร์หนึ่งผมก็ต่อสายสีเทาเข้ากับสีแดงของสวิตช์พัดลมนะครับ ต่อสายมอเตอร์สีเทาของ เนี่ยครับของมอเตอร์เข้ากับสวิตช์ สีแดงนะครับ ก็ต่อเลยครับ จากนั้นครับ เบอร์2นะครับ ของพัดลมมันจะเป็นสีแดงของมอเตอร์นะครับ ต้องต่อเข้ากับสีเหลืองที่เป็นสวิตช์พัดลมนะครับ นี่นะครับ คือมันต้องดูนะครับเนี่ยครับ สีแดงครับต่อกับสีเหลืองนะครับ เป็นสวิตช์เบอร์2นะครับ ผมก็ลุ้นๆนะครับ เพราะก่อนหน้านี้ผมก็ทักไปที่ร้านนะว่าเฮ้ยมอเตอร์ใหม่ที่แท้ผมต่อผิดเองครับ ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ต่อไปสายสีเหลืองของมอเตอร์ก็มาต่อกับสวิตช์สีขาวของตัวพัดลมนะครับ นี่ครับ ต้องดูคู่มือของพัดลมด้วยครับ แต่ถ้ามันไม่มีสติกเกอร์คู่มือท่านผู้ชมก็สามารถเปิดดูใต้สวิตช์นะครับ ว่าสวิตช์สีไหนสายไหนต่อกับสวิตช์เบอร์อะไรอะไรเงี้ยครับ เมื่อผมต่อด้วยความมั่นใจแล้วก็รูดท่อหดมาปิดบังทองแดงนะครับ จากนั้นก็เดี๋ยวเสียบปลั๊กแล้วก็เปิดเลยครับ ครั้งนี้ไม่น่าพลาดนะครับ เพราะว่าครั้งแรกต่อตามสีตามความรู้สึกนะ ซึ่งมันผิดนะครับ ดีมอเตอร์ไม่ได้ไหม้เปิดสวิตช์แล้วครับ โอเค ติดครับ คราวนี้ไม่มีควันออกมานะครับ แล้วก็ไม่มีกลิ่นไหม้ด้วยครับลองส่ายสิครับ ปึ๊บ โอเค ส่ายแล้วครับ ส่ายแล้วครับ ก็ปกตินะครับ ไม่มีควันขึ้นนะครับ โอ้ก็ยังชั่วหน่อย เมื่อทำการทดลองแล้วไม่มีควันขึ้นอย่างนี้ ผมก็ทำการเอาไฟแช็กมาลนท่อหดนะครับ เดี๋ยวจะได้เห็นว่า เมื่อเอาไฟแช็กลนท่อหดแล้วจะเกิดปฏิกิริยายังไงนะครับ
ครับก็จะเห็นได้ว่าท่อหดได้หดลงมาจริงๆนะครับ ก็แนบชิดกับสายไฟของเราครับ ทองแดงไม่มีโผล่ครับ จากนั้นเราก็มา modify กันครับ อันนี้คือแผงเหล็กรองน็อตนะครับ ที่ติดกับตัวมอเตอร์ ผมทำการ modify โดยการหักให้มันเป็น4ส่วนนะครับ เพราะว่ามันไม่พอดีรูนะครับ ครับเนื่องจากมอเตอร์ตัวใหม่นะครับ รูมันดูแคบกว่าตัวเดิมนะครับ ก็เลยต้องทำการ modify เช่นนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราลองเอาพลาสติกที่สำหรับประคองฝาครอบมาทาบดูนะครับ จะเห็นได้ว่ารูมันแคบกว่าจริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องเจาะน็อตเจาะรูเพิ่มนะครับ เพื่อให้มันแคบลงมานะครับ ก็เดี๋ยวเจาะทั้ง4รูนะครับ ใช้สว่านมือเจาะนะครับ ก็เจาะให้มันแคบเข้ามานะครับทำการเจาะกันเลยครับ เจาะทั้ง4รูเลยครับเมื่อเราเจาะครบ4รูเสร็จก็เอามาทาบดูครับทีนี้เห็นรูน็อตแล้วครับเราก็ใส่น็อตเข้าไปได้เลยครับทั้ง4ตัวขันให้แน่นนะครับ ก็เป็นอันทาบได้เรียบร้อยแนบชิดเลยนะครับจากนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาเก็บสายไฟให้เรียบร้อยนะครับก็ใช้เข็มขัดรัดสายไฟนะครับมาใส่ เพื่อให้เป็นระเบียบเรียบร้อยก็ใส่แล้วก็รัดให้แน่นนะครับแล้วก็ทำการตัดออกให้เรียบร้อยเลยนะครับ ครับเมื่อจัดสายไฟเรียบร้อยดีแล้วเราก็เอาฝาครอบมอเตอร์มาใส่ครับ ครับพอเอาฝาครอบมอเตอร์มาใส่ก็เป็นอันโชคดีมากครับที่สวิตช์กดหันซ้ายขวามันพอดีรูเลยนะครับจากนั้นเราก็เอาน็อตมาใส่นะครับเพื่อที่จะขันให้ฝาครอบมอเตอร์แน่นสนิทนะครับ จากนั้นเราก็เอาแกนหันซ้ายขวานะครับเสียบลงไปในรูครับแล้วก็กดลงไปครับแล้วก็ลอง test ดูครับกดขึ้นกดลงใช้ได้เราก็ประกอบพัดลมกันเลยครับ ก็เอาฝาหลังมาใส่นะครับแล้วก็ทำการหมุนนะครับเพื่อให้ฝาหลังยึดติดนะครับ หมุนเข้าไปครับจากนั้นเดี๋ยวเราก็เอาใบพัดมาใส่นะครับ หมุนให้แน่นครับใบพัดใส่ปุ๊บเราก็หมุนครับให้ใบพัดมันติดแน่นนะครับมันก็จะมีตัวประคองไม่ให้ใบพัดหลุดออกมานะครับ พอใส่เข้าไปเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาหน้านะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาเทสกันเลย ครับขั้นแรกก็กดเบอร์1ครับผม หมุนได้ดีนะครับ จากนั้นเดี๋ยวก็กดเบอร์2ครับผมปึ๊บโอ้โหหมุนแรงขึ้นนะครับจากนั้นเดี๋ยวก็กดเบอร์3ดูนะครับ โอเคสังเกตสติกเกอร์ที่ติดที่ใบพัดหมุนเร็วขึ้นนะครับจากนั้นลองส่ายดูนะครับ โอเคก็ส่ายปกตินี่ครับก็เป็นอันว่าการประกอบมอเตอร์พัดลมครั้งนี้ครับมีฉุกละหุกตอนแรกหน่อยครับต่อสายผิดแต่พอกลับตัวกลับใจได้ต่อสายถูกก็ทำการประกอบได้สวยงามเรียบร้อยครับ ปิดครับ โอเคครับถือว่าเยี่ยมครับสำหรับมอเตอร์ของ KSP นะครับสั่งซื้อได้ใน Lazada นะครับเยี่ยมมากครับ314 บาทก็เหมือนได้พัดลมใหม่ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ